เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวสุดพิเศษของการจับมือกันระหว่างสมิติเวชและแสนสิริที่จะพลิกโฉมการใช้ชีวิตของคุณให้เหนือกว่าที่เคย พวกเขาได้เปิดตัวแคมเปญสุดปัง Wellness at Home ที่ไม่ได้แค่พูดถึงการอยู่อาศัย แต่เป็นการนำสุขภาพที่ดีมาไว้ใกล้บ้านคุณ การรวมพลังครั้งสำคัญนี้เกิดจากการผสานวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลสมิติเวชผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพชั้นนำกับแสนสิริผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์ระดับคุณภาพเพื่อสร้างมิติใหม่ของการใช้ชีวิตที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพแบบองค์รวม คุณหมอธิดาการรุจิพัฒนกุลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้กล่าวถึงความร่วมมือครั้งนี้ว่าสมิติเวชมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันภายใต้นโยบายเราไม่อยากให้ใครป่วยและการร่วมมือกับแสนสิริก็เพื่อยกระดับประสบการณ์การใช้ชีวิตด้วยการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์และนวัตกรรมสุขภาพมาผสมผสานกับที่อยู่อาศัยสุดหรูหรา ไฮไลท์สำคัญคือการนำรถ AI Health Mobility และบริการทางการแพทย์ครบวงจรมาให้บริการถึงบ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุก็สามารถเข้าถึงบริการเหล่านี้ได้ง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไม่ต้องรอคิวแถมยังได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและบริการฟื้นฟูสุขภาพส่วนบุคคลอย่างใกล้ชิดนี่คือคอนเซปต์ใหม่ของคำว่าบ้านที่ดูแลคุณได้อย่างแท้จริง คุณศรีอำไพรัตนมยูนประธานผู้บริหารสายงานการตลาดบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนเน้นย้ำว่าแสนสิริเชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดีคือหัวใจสำคัญของการอยู่อาศัยพวกเขาจึงมุ่งมั่นดูแลลูกบ้านในทุกช่วงชีวิตไม่เพียงแค่บ้านที่สวยงามและปลอดภัยแต่ยังรวมถึงบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทุกมิติเพื่อส่งมอบความใส่ใจให้แก่แสนสิริแฟมิลี่สุขภาพดีทุกวัยสุขใจทุกเจน แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่แคมเปญธรรมดาเพราะแสนสิริยังวางแผนที่จะขยายบริการนี้ไปยัง community อื่นๆในปีหน้าเพื่อให้ลูกบ้านแสนสิริทุกคนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพเชิงป้องกันจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ง่ายขึ้นทั้งในโครงการที่อยู่อาศัยและโรงพยาบาลพร้อมสิทธิพิเศษเฉพาะสำหรับลูกบ้านแสนสิริอีกด้วย และที่ขาดไม่ได้คือบริษัท Plus Property จำกัด Plus Property ที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการและดูแลลูกบ้านพร้อมเชื่อมโยงทุกบริการเข้ากับชีวิตประจำวันเพื่อให้บ้านเป็น community ที่ดูแลกันและกันอย่างใกล้ชิด เริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นกิจกรรม Wellness at Home ครั้งแรกที่โครงการบุราสิริกรุงเทพกรีฑาบ้านบรรยากาศสีสรีสอร์ทภายใต้แนวคิด Your Bus Sanctuary ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่รองรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง แล้วลูกบ้านแสนสิริจะได้อะไรบ้าง บริการด้านสุขภาพที่ครอบคลุมทุกช่วงวัยอาทิ การตรวจประเมินพัฒนาการเด็กโดยนักจิตวิทยาพัฒนาการ การคำนวณความสูงสุดท้ายและประเมินภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย การประเมินความเสี่ยงสุขภาพ 7 ภาวะด้วยเทคโนโลยี AI อัจฉริยะจากการถ่ายภาพดูคุณภาพเส้นเลือดในจอประสาทตา เช่นภาวะโลหิตจาง หลอดเลือดแข็งตัว โรคหัวใจและหลอดเลือด จอประสาทตาเสื่อม ภาวะสมองเสื่อม การเผาผลาญกลูโคสและความเสี่ยงจากฝุ่น PM 2.5 การฟื้นฟูร่างกายด้วยวิตามินทางหลอดเลือด 4 ดริป เช่นสูตรผิวกระจ่างใส สูตรเพิ่มภูมิคุ้มกัน สูตรบำรุงสมองและสูตรเพิ่มความสดชื่น การตรวจวิเคราะห์การลงน้ำหนักเท้า การเดิน และการทรงตัวโดยนักกายภาพบำบัด การตรวจประเมินความเสี่ยงภาวะหลงลืมและสมองเสื่อม บริการฉีดวัคซีน เช่นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ปอดบวม และไข้เลือดออก นี่คือการยกระดับมาตรฐานตลาด luxury อย่างยั่งยืน ด้วยการผสานความเป็นเลิศทางการแพทย์เข้ากับการอยู่อาศัยระดับพรีเมียม เพื่อมอบประสบการณ์เหนือระดับให้กับผู้อยู่อาศัยเปิดมิติใหม่ของ Wellness at Home ที่ดูแลสุขภาพกายและใจได้อย่างแท้จริง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการมีบริการดูแลสุขภาพถึงบ้านแบบนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย